โทรศัพท์หาย บัตรหาย ไม่มีเงินสดค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในช่อง Nush Purida Channel ในคลิปนี้นะคะ เฟิร์นก็จะมาแชร์ถึงประสบการณ์ในการทำโทรศัพท์หาย ทำบัตรหาย แล้วก็ไม่มีเงินสดค่ะ ก็คือตอนนั้นก็คือไม่มีเงินแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นจะเข้าเรื่องนะคะ รบกวนให้เพื่อนๆกดไลค์แล้วก็ subscribe เฟิร์นด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ โอเคค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็คือในวันนั้นเนี่ย คือเฟิร์นอะไปเที่ยว เสร็จแล้วก็แบบว่าเที่ยวเพลินไปหน่อย
เที่ยวเพลินไปหน่อย
ก็เลยแบบเออกลับดึกนะ เออจะกลับแล้วก็เลยเรียก Bolt เรียกแท็กซี่ในแอป พอแบบเออพอแท็กซี่มาแล้วก็แบบเออขึ้นขึ้นรถแล้วก็แบบไม่ได้สนใจอะไรเนาะ ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราขึ้นรถอะไรมาอะไรเงี้ย ซึ่งแบบเอ้ยก็ไม่ดีนะ อ่ะโอเค หลังจากนั้นเราแบบเออเราก็ขึ้นรถแล้วก็กลับบ้านใช่ไหมพอถึงบ้านอะไรเงี้ยเราก็แบบเออขึ้นบ้านเลยทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วก็แบบเก็บของเก็บของอะไรเงี้ยแล้วก็มารู้อีกตัวอีกทีก็คือโทรศัพท์หายไปแล้ว ทีนี้ก็ลุกลี้ลุกลนเลยละค่ะ รีบไปหยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมาเปิดดู Find My iPhone ดีนะที่แบบเออเฟิร์นอะลงทะเบียน Find My iPhone เอาไว้ ซึ่งก็แบบ มันก็เลยดีที่แบบเออพอเราเปิดคอมขึ้นมามันก็จะ มันก็จะเห็นเลยว่าโทรศัพท์เราอะอยู่ที่ไหนเนาะแล้วด้วยความที่เฟิร์นอะแบตโทรศัพท์อะมันเสื่อม ซึ่งก็เลยแบบว่า ลุ้นมากตอนนั้นว่าแบตโทรศัพท์จะหมดเมื่อไหร่ก็คือแบบ กังวลมาก พอเปิด Find My iPhone ใช่ไหมพอดูอ่ะมันอยู่ไม่ไกลเองมันอยู่แค่แบบห่างไปแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นเอง แล้วแฟนเราก็เลยบอกว่าจะวิ่งไปดูให้ อ่านางก็วิ่งไปใช่ไหมส่วนเฟิร์นอ่ะเฟิร์นก็แบบคอยอยู่กับคอมแล้วก็ดูว่าโทรศัพท์ของเฟิร์นมันอยู่ตรงไหน อ่าแล้วเราก็แบบอัปเดตเขาเรื่อยๆนะว่ามันอยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่ อ่าแล้วเขาก็แบบไปดู พอเขาไปถึงอ่ะเขาบอกว่าที่เนี่ยมันมีรถหลายคันมาก ไม่รู้ว่าคันไหนเขาก็ถามเรานะว่าคันไหนเราก็แบบเฮ้ยไม่รู้ว่าจำไม่ได้อ่ะแล้วก็แบบเขาก็จำไม่ได้เหมือนกันเขาก็บอกให้เราโทรหา ซึ่งแบบโอ๊ยจะโทรยังไงอะไม่มีโทรศัพท์เนาะนั่นแหละค่ะ ก็เลยแบบว่า เออ ทักไลน์ไปหาเพื่อนบอกให้เพื่อนอะโทรเบอร์นี้ให้หน่อย แล้วเพื่อนก็แบบโทรไปแล้วด้วยความที่แบบเฟิร์นอะเป็นคนที่ตั้งเวลาปิดเสียงปิดการแจ้งเตือนในโทรศัพท์เอาไว้ ซึ่งใครก็ไม่สามารถโทรได้นะตอนนั้นแล้วแบบ เฟิร์นก็ปิดเสียงด้วย ไม่ค่อยเปิดเสียงเท่าไหร่อ่ะ ซึ่งก็แบบเออเขาก็หาไม่เจอเจอก็เลยบอกว่าเออพอแล้วกลับบ้านเถอะ ระหว่างที่เขากลับบ้านเฟิร์นก็แบบทำไงดีวะ แล้วก็ไปเห็นในในแอป Find My iPhone อ่ะ มันจะมีช่องให้ติ๊กอยู่ว่า ทำโทรศัพท์หายนะ พอเราติ๊กปุ๊บมันจะมีเหมือนแบบกล่องข้อความขึ้นมาให้เราเขียนอะเฟิร์นก็เลยแบบว่าเออเขียนไปว่า please contact me back ที่ Facebook นี้ Instagram นี้แล้วก็หรือแล้วก็เบอร์ติดต่ออันนี้ก็คือใส่เบอร์เพื่อนไปอะเนาะเผื่อว่าเขาจะโทรกลับมา ก็คือพอเขียนเสร็จอะไรเสร็จงี้จะแบบเฟิร์นไม่ไหวแล้วคือแบบตอนนั้นคือง่วงมากๆอะเออก็เลยแบบเออพอเขียนเสร็จแล้วก็ทิ้งทุกอย่างแล้วก็คือไปนอน แล้วด้วยความนอนก็นอนไม่เต็มอิ่มอะเนาะมันกังวลอะแล้วในช่วงนั้นนะก็คือเหมือนแบบช่วงเนี้ยมันก็เริ่มมีข่าวว่าขโมยบ้าง แล้วพวกกับขโมยกระป๋องกระเป๋าอะไรเงี้ยก็มีอะไรเงี้ย ถ้าใครมาก็ระวังนะ ระวังพวกกระเป๋าดีๆนะ โอเค กลับมาเข้าเรื่องต่อ โชคดีมากที่ตอนเช้าอ่ะพี่แท็กซี่อ่ะเขามาเห็นโทรศัพท์ แล้วเขาก็เลยกดเบอร์ที่มันขึ้นอยู่หน้าจอโทรศัพท์ของเฟิร์นไว้อ่ะ กดเบอร์นี้แล้วก็แบบเออโทรหา แล้วเขาก็เอาโทรศัพท์มาให้เพื่อนเฟิร์น ซึ่งตอนนั้นก็แบบว่า โอ๊ยดีใจมากเพราะไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> เพราะมีทั้งบัตรแล้วคือเฟิร์นอะเอาบัตรเครดิตของเฟิร์นอะวางแปะเออแปะไว้กับหลังเคสของโทรศัพท์ ซึ่งก็แบบโอ๊ยถ้าแบบโทรศัพท์หายทุกอย่างก็หายหมดนะคะ เงินก็ไม่มีค่ะ นั่นแหละค่ะ พอเหตุการณ์นี้ทำให้รู้สึกว่า เออ ที่เนี่ยที่คนจอร์เจียก็คือแบบว่ามีคนที่ใจดีมากๆเหมือนกันนะ ซึ่งก็แบบโอ๊ยดีใจมาก แล้วทีนี้ก็เลยกะว่าเออจะให้ทิปเขาหน่อยอะไรเงี้ยที่เขาแบบเออเอาโทรศัพท์มาคืนแต่พอไปถึงเนี่ยพอเราเปิดหน้าจอโทรศัพท์มาในแอปอะมันมันไม่มีให้ใส่ทิปแล้วอะก็เลยเออไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยติดต่อเขาแล้วเขาก็แบบเออติดต่อเขาก็ไม่ได้เนาะแล้วก็แบบแบบเออช่างมันแล้วกัน <laughs> แต่ว่าก็ต้องขอขอบพระคุณพี่แท็กซี่คนนั้นมากๆนะคะ ที่ช่วยเก็บโทรศัพท์หนูแล้วก็เอามาคืนนะคะ นั่นแหละค่ะ คือก็คือจริงๆแล้วในคลิปนี้ก็คือไม่มีอะไรมากอยากจะมาเล่าเหตุการณ์การทำโทรศัพท์หายและไม่มีเงินนะคะ คือก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆน่ะลงทะเบียนพวก Find My iPhone เอาไว้หรือแบบเป็นของ Samsung ก็ลงทะเบียน Samsung ไว้ด้วยอะไรเงี้ยจะได้แบบพอเวลาหายจะได้หาเจอ เพราะว่ามีพี่อีกคนนึงเหมือนกันเขาทำโทรศัพท์แบบ Samsung หายอะซึ่งเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยอะซึ่งเพิ่งซื้อมาได้แค่แบบเดือนสองเดือนเองอะแล้วทีนี้เขาก็ทำโทรศัพท์หายแล้วเขาก็แบบเออตามไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้ลงทะเบียนอะไรเอาไว้อะเนาะก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆคนนะคะ ในการที่มาเที่ยวต่างประเทศ <laughs> ซึ่งแบบมันค่อนข้างยุ่งยากถ้าเป็นประเทศไทยแล้วก็แบบเออค่อยรู้สึกแบบอุ่นใจนิดนึงอะหายก็คือหายหรือแบบอย่างน้อยเราก็พูดภาษาไทยนึกออกปะแต่ที่นี่แบบเราค่อนข้างที่จะหาไม่เจอแล้วคนที่เนี่ยก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก ส่วนใหญ่ภาษาที่สองก็จะเป็นภาษารัสเซีย ก็เลยแบบเออรู้สึกกังวลนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้ละค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ แล้วก็แค่นี้แหละ บาย